ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ แม่แลสิไปแกงเห็ด
มาน่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งล้างเห็ด เบิ่งนำบ่ทัน แต่ว่ามาทันล้างแล้วพี่น้อง เห็ดปวก หาก็ได้นำหมู่ หาก็ได้นำหมู่ นำหมู่ นำบ้านนำเมือง
แต่มีตัวจุ่มอยู่ได้เนาะ เด้ ตัวจุ่มเฮาก็มี
นี่ จูมาซั่นนะ
เออ
ฝากให้สละเด้อ สละเด้อ เอาบ่เห็ดนี่
เด้อลอยเอ้ย ลอยบุญปากบ่มีนี่
โอ้ย มันก็มีแหละ
<laughs> ฝากแล้วลอยผัดบุญปากกินเห็ดโฟ
มันเกิด
เดี๋ยวมันเกิดเทื่อหน้าแม่สิไปฝากให้
มันเกิดขนาดเดี๋ยวสิไปฝากอยู่อันบริษัทขนส่งให้ เท่านี้นะให้ระบ่าวกินอิ่มซะก่อนเด้อ
ลอยเลยบ่
<laughs> เอาหยอกหลานพี่น้อง นี่ผักติ้ว เอามานำกันเลย ไปหาเลาะตอนค่ำได้นี่เนาะ
อืม
เห็ดก็เห็ดออกใหม่ดอกใหญ่พร้อมพี่น้อง
วึ่งๆอยู่พุพุ
อ๋อ นี่ถ้าเบิ่งบาดแกง
เดี๋ยวเออขึ้นมาแกงนะ
เบิ่งบาดแกงเนาะพี่น้องเนาะ
ไป
มาเบิ่ง
ป้าโธ่
แม่เล่พี่น้อง
คือมาหมานแท้
แกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เต็มหม้อเพาะเวาะอึบ
เป็นเห็ดปวกแรกของปีอีกเด้อ มาพามาเบิ่งแม่แลแกงเห็ดปวกเนาะ
แกงเห็ดละโงก
ตอนนี้แม่แลก็ใส่หมากพริกเลยเนาะพี่น้อง อันนี้คือแกงเห็ดปวกรอบแรกของปีนะ แม่แลเป็นคนไปหากับแพนด้าเนาะพี่น้อง แล้วได้เห็ดปวกเนาะ แห้งอยู่บ่แม่แลบ่อนเก็บเห็ดปวก
ชุ่มตัวมันออกนะ
บ่แห้งเลยบ่
แห้งแต่โตโตบานๆโตเก็บน้ำอีน่ะซุ่มเฮาสิใส่ปลาแดก
ตอนนี้ใส่ปลาแดกลงไปเนาะ
เฮาก็บ่ได้ตอง
แกงเห็ดเด้อพี่น้อง รอบแรกของปีทำอิฐทำออเลยเนาะมื้อนี้
แกงเห็ดปวกเด้อพี่น้องต้องแซ่บแน่นอนเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่แลไปหากับแพนด้าหว่างค่ำนี้เนาะ
หมานเลยพี่น้อง
ได้เห็ดปวกเฉย
โตคลิปเก็บเห็ดปวกต้องไปเบิ่งของแม่น้องแพนของสาวลาวคนบ้านนอกนะพี่น้อง อันนี้แกงเฮานี่เก็บหลายคะแมนเป็นของเฮาเบิดเต็มตา เขาก็เก็บหลาย เขาเก็บแห้งกะคักในหนาเฮือนจะปู่เต็มพากันเบิ่งนะ อะโตหน้าเฮือนเพิ่น หน้าศาลเจ้าปู่เนาะ แบบเฮาไปเห็นป๊าแบบสุดยอดเลย หม่องเขาเก็บมาคือคักแท้อะ เขาคือสิดีใจเนาะ เขาไปเห็น แต่เฮาก็ยังดีใจเนาะ
ใส่ผักนางตู่นะ เอาผักติ้วอยู่ใส่แล้วบ่คือยังๆ อยู่
ใส่แล้ว บ่ทันหมด ไอ้นางแพนนะเก็บ เฮาไปโคกเฮาบ่ได้หยัง เฮาได้แต่ผักติ้ว ลงห้วยยังได้เห็ด
ปล่อยอยู่โคกแห้งกะสิแห้งกว่าเก่าเนาะ
พอแม่แลก็เคยได้อยู่โคกมันเนาะ ก็เลยไปเลาะโคกพร้อม เลยบ่หมานไปโคก
ฝนบ่ตกบ่เด้อ ถ้าแม่นฝนตกจะว่าอยู่ไสก็สาบลาบอยู่
เอ้ย เป็นตาม่วนเด้อ
มันอยากออกเนาะ เห็ดปวกมันอยากออกพอแฮงเลย
เฮาใส่ผักนางตู่ลงไปแล้ว เฮาสิซีมมัน ซีมแล้วเฮาสิปรุงแล้วนะ แซ่บเด้อพี่น้อง ไผมาย่องแม่แลก็ย่องตัวเองได้ ของแม่แลแกงเองเนาะ แซ่บเด้อแม่น้องวิ เบิ่งๆ ให้แม่น้องวิซีมก่อนเด้อพี่น้อง แม่น้องวิต้องซีมตอนมันเด้อพี่น้อง อ่ะ แม่น้องวิซีมดู
เอาพอแล้วแหละ ชิมก่อน ฮ้อนเด้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย กินครั้งแรกของปีเนาะ ก็สิมืดๆ แล้วได้ตอนนี้ พอแม่แลไปหามาน่ะตอนค่ำเนาะ มาฮอดก็ค่ำ
พอดีมืด
มาล้างแกงมืดแน่เนาะ
เฮาผักพอดีมาผูกงัวเขาลักเลย
แต่ยังบ่เดิกเด้อพี่น้อง มืดซื่อๆ ยังบ่ทันละเดิก
พอดีมืด เฮาสิกึดแล้วเฮาก็สิปรุงได้พี่น้อง แต่แม่แลนี่คือบ่สบายดีกล้องเลยเพิ่นสิว่าเนาะ บ่ได้แม่นว่าเซยเมยดอกพี่น้อง เมาแต่เว้าแนวอื่น สิสบายดีเด้อบัดนี้ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง มากินแกงเห็ดปวกแซ่บๆ นำกัน มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกของปี 2011 เนาะ
เฮาสิ 21 เลย
2021 เด้อ 21 นะพี่นะ พี่น้อง แม่แล
แม่แลยังสิ 11 อยู่เนาะ
2021
ว้าโต
สุดยอดนะพี่น้อง หน้าตาก็ดีดี แซ่บที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดแซ่บๆ เนาะมื้อนี้
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บบ่มี
ยังบ่ทันกิน
กินเบิ่งดูหา กินเบิ่งดูแซ่บบ่
อ๋อ
แซ่บเอาบ่ไว แซ่บบ่บ่ไว
กำลังพี่น้องกำลังมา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 กินข้าวนำกัน โอ้มัน
มานะ เปิดมือน่ะ
ถามแพนด้า แพนด้าเก็บเห็ดบ่แพนด้า ได้หลายอยู่ติ
พองันกินพี่น้องเอ้ย
พอแกง
หอยดอกหนึ่งก็พอกินแล้ว
ดอกหนึ่งก็พอกิน เอามาจี่พออะ
สำหรับเฮาดอกเดียวบ่พอ
ได้พอแกง
ฟังหลายๆ ดอก
เสียแต่มันยังแห้งเนาะ แต่แม่นมันบ่แห้งนี่ มันแห้งสิออกหลายเนาะ
เป็นจุ้ง
เดี๋ยวออกไปนอนนาผาเพชรจักหน่อยพี่น้อง
ก็อยากไปเก็บเห็ดพี่น้อง
ออกนอนนาผาเพชร สาคมดีๆ เป็นดาวนอนเรื่องเห็ดนำ
อุ้ย เสียงอะไรในกอไผ่ แซ่บอยู่แม่
แซ่บ
ว้า ครั้งแรกของปีเด้นี่นะ เห็ดบานน่ะนัวแท้เด้ มันหวานเห็ดบานน่ะเนาะ
อยากจุ่มแซ่บ
เอ้า ดอกจานบานบ่แซ่บ เอาออกมาเดี๋ยวนี้
แซ่บ ให้มีผู้กินดอกจูม
<laughs> ดอกจุ่มพัดบ่มีนี่แหละบาน บ่มีผู้สิบ่ได้กิน มีแต่ดอกบาน
แต่หัวอร่อย
น้องวิกินข้าวเด้อน้องวิ มัดโลด บ่ หามาสิมัดให้ อันแพนด้าไปหากับแม่แลหว่างค่ำนี่เนาะ เห็ดก็ เฮาก็เลยกินสีมืดๆ นี่เนาะ แซ่บอยู่ติแพนด้า
แซ่บ
บ่ไว รสชาติเห็ดแต่หัวปีเป็นจั่งใด อธิบายให้ฟังแหน่
อ๋อ รสชาติหัวปีก็แซ่บพี่น้อง เพราะว่าคันว่าแต่หัวปีก็แซ่บมันนะ แต่ก็มันออกหลายก็แซ่บ เพราะว่าเห็ดนี่เห็ดส้มกินก็แซ่บ นึ่งกินกับแจ่วบักนาวก็แซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
มันมาหลายนึ่งกินเนาะ
สบายดีพี่น้อง อุ้ย
สบายดี ลืมสบายดี
ว่าแม่นติ
สบายดี
แม่ใหญ่บ่ได้ลืมบ่แม่ใหญ่
บ่แม่นยืมสบายดีอยู่บ่
เห็นเห็ดปวกเนาะ ก็ลืมเลย
มาเอาเลยนี่ เอื้อยนี่ มาเอา มาเอาลูก
กินแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย
แกง
รอบแรกของปีเลยเด้นี่เนาะ
แม่น
แม่ตักเอาแล้วบ่
แซ่บอยู่ติแม่ เห็ดละโงกกับเห็ดปวกไผแซ่บกว่ากัน
แซ่บเบิดสอง
เห็ดเผิ่งเลยค่ะ
กะแซ่บ
แซ่บบ่
เห็ดหยังแซ่บกว่าหมู่
เฮ็ดหยังกะแซ่บ
พี่น้องเราได้กินเห็ดขม
เห็ดหยังก็แซ่บ
เห็ดขมนะจะหน่อย
บ่ เว้าสำหรับมีผู้มักเห็ดหยังกว่าหมู่
บ่ลูก
เห็ดละโงก
นั่นก็เห็ดละโงกแซ่บกว่าหมู่ซะนะ
มันได้ไหลบ่ลูก
แพนด้าเด้อ แพนด้ามักเห็ดหยังกว่าหมู่
เห็ดมักกว่าหมู่เนาะพี่น้อง
คือ
ว่าเลาะเห็ดหยัง
เนาะ
เห็ดปวก
มักแห้งเว้าจังแห้งเนาะ
มาไว้เด้อจ้ะ
มักกว่าหมู่นะ คันว่าบ่มักกว่าหมู่ก็บ่แม่น มักหลายแนว เห็ด <laughs> เห็ดปวก เห็ดพอนัง โอ้ย เห็ดขม เห็ดเผิ่ง โอ้ย มักแบบว่า คันว่ามักตัวใดตัวหนึ่งกว่าหมู่ก็บ่แม่นพี่น้อง มักเบิดซุแนว
เห็ดเฟืองกับเห็ดไข่บ่
ฮะ มันมักพอๆกัน
มักเบิดเห็ด
คันว่าสิกินไปได้บัดหนึ่งก็บ่แล้วคือเก่า ต้องกินเบิดซุแนว
แม่ใหญ่เด้อ สมัครเห็ดหยังกว่าหมู่
เฮาก็มัก
กินป่น กินได้เบิด
มักทุกชนิด
ใหญ่ก็มักได้เนี่ย
คันว่าแกงเห็ดเนาะ เบิดคู่เทื่อพี่น้อง
สิถามแม่ใหญ่แบบว่า อันแม่ใหญ่เงินใบ 500 กับใบพัน สิเก็บใบหยัง เห็นสองใบแม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่เก็บใบจอง
แม่นบ่มี
เก็บใบหยัง
จะกินข้าวอยู่ติ
กิน
เจ้าคือปั้นคำหน่อย
อีนางเลยจ้ะ
กินแล้ว
ขอลาไปกินน้ำก่อน
หวาย
ก็มาอีกบ่นี่
ถือหมากพริกเต็ม
บ่ มันอยากน้ำบ่
น้องวิเรากินแล้วแล้ว
สมัครน้ำ
แซ่บจนไอบ่มี น้องวิเพิ่นกินข้าวแล้วเนาะ
ไอเห
ป้าเบิ่งบัดนี้
ในกระติกมีน้ำเย็นบ่
เบิดถ้วยแล้ว
แต่เก่าก็เป็นกระติก
อาหารมากเลยรสกับ
เฮ้ย
มีผู้แนมนำ
บ่เย็นอะไรพอดีกิน
เอากระจกมาแผ่นดับ
ไม่
อิ่มมันได้พี่น้องบัดนี้ เบิดตอนตัวหนึ่ง เอาไปใหญ่ไหมเหมือนประชองกันเลยบัดนี้ มีผู้บ่ได้อยากกินน้ำบ่
มี
เอามาวันนี้ก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
อย่าบังแพนด้า อย่าบังพ่อไว้
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ มาไว้อินดี้บ่เนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวย ไปแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย